ไพรวัลย์โพสต์เฟซระบุจากก้นบึ้งของหัวใจเคารพนับถือน้าเน็กเสมอวันที่ 31 มกราคมทางด้านของนายไพรวัลย์ วรรณบุตรได้โพสต์ข้อความลงในเพจของตนเองหลังเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นดราม่าหลังประกาศไม่จัดและลุกออกจากรายการนินทาประเทศไทย EP 2 ที่จัดผ่านทางช่อง YouTube น้าเน็ก 555 โดยไพรวัลย์ยังโพสต์ว่าเคารพและนับถือน้าเสมอโดยในข้อความโพสต์ระบุว่าจากก้นบึ้งของหัวใจผมยังเคารพและนับถือน้าเสมอนะครับขอบคุณน้ามากนะครับที่มีพรหมวิหารธรรมธรรมะสำหรับผู้ใหญ่ขอบคุณที่กล้าหาญกล่าวคำสัตย์ขอบคุณที่มอบความเป็นธรรมคืนให้กับผมเรื่องนี้ผมซึ้งใจมากๆขอบคุณน้ามากนะครับที่ให้เกียรติผมได้ร่วมวงเสวนาเดียวกันกับน้าขอบคุณที่ให้ประสบการณ์ซึ่งผมไม่เคยได้รับในฐานะคนทำสื่อขอบคุณน้าสำหรับแก้วเยติสลักชื่อที่ผมได้รับจากการเป็นพิธีกรในรายการนินทาประเทศไทยทุกอย่างที่ผมได้รับจากการทำงานกับน้าแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่มันล้ำค่าสำหรับชีวิตของผมเป็นอย่างมากครับสุดท้ายหากมีโอกาสได้พบกันครั้งหน้าผมขออนุญาตกอดน้าสักครั้งนะครับขออนุญาตกอดชดเชยจากครั้งที่แล้วซึ่งผมตั้งใจแต่ไม่ได้ทำมันเคารพและนับถือน้าเสมอทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ